พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปรร้านที่ 2 ครับ ร้านชื่อว่าพลาญชัยบาร์บีคิวครับ ตั้งอยู่ที่สามย่าน ซอยจุฬา 11 นั่นเองครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับส่วนลดทันที ค่าอาหารและเครื่องดื่มนะครับ 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2567 ครับผม สามารถใช้ได้ที่สาขา 3 ย่านซอยจุฬา 11 เท่านั้นนะครับ
พลาญชัยบาร์บีคิวเชื่อว่าหลายๆคนต้องคุ้นกับชื่อนี้ เพราะเป็นร้านที่ลิซ่าแบ็คพิงค์เคยมากินแล้วถึง 3 ครั้ง มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่เมนู ชุดหมูหมักเสิร์ฟมาพร้อมเซตผักรวม ความนุ่มของหมูหมักมากับซอสที่เป็นเอกลักษณ์ย่างบนเตาร้อนๆหอมเกินห้ามใจแล้วครับ ชุดเนื้อหมักเสิร์ฟมาพร้อมเซตผักรวม นอกจากเนื้อเขาจะนุ่มแล้ว รสชาติก็ยังมีความเป็นเนื้ออย่างชัดเจนอีกด้วย หมูเด็ดเนื้อดีก็ต้องเจอน้ำจิ้ม โดยที่ทางร้านครับเขามีให้เลือกถึง 2 ตัวครับ แต่ตัวที่ต้องยกให้เป็นที่ 1 เลย ก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน ยิ่งจิ้มยิ่งจุ่ม ยิ่งฟินบอกเลย ทั้งชุดหมูและเนื้อทางร้านเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 ราคาด้วยกัน และสามารถ add on ความอร่อยเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นหมู 3 ชั้น เบคอน กุ้งสด และปลาแซลมอนจ้า นอกจากเมนูปิ้งย่างรสแซ่บแล้ว ก็ยังมีกองทัพอื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเส้นจันทร์ผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ หอยทอด ข้าวผัดกระเทียม และเห็ดเข็มทองทอด ปิดท้ายด้วยของหวานอย่างเมนู ขนมเบื้องผึ้งน้อย ที่การันตีความจึ้งด้วยรางวัลมิชลิน 4 ปีซ้อน ที่มีให้เลือกทั้งไส้หวาน ไส้เค็ม แต่ละไส้เนี่ยก็ top มาด้วยมะพร้าวสด และยังสั่งแบบชิ้นใหญ่ใส่ไข่ก็ถูกต้องนะครับ และสามารถซื้อเป็นเซ็ตขนมเบื้อง DIY กลับไปอร่อยที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ
ใครชอบปิ้งย่างต้องมาโดนร้านนี้ให้ได้ครับ พลาญชัยบาร์บีคิว 3 ย่านนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยจุฬา 11 ครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2567 สามารถใช้ได้ที่สาขา 3 ย่านซอยจุฬา 11 เท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย